คุณคิดว่าคนไทยเราเนี่ยมีปัญหาฟันผุกี่เปอร์เซ็นต์ คำตอบคือ 98.5% เลยนะ ฟันก็แปรงเป็นแมงได้ไงเนี่ย อ่ะ ไปดูกันก่อนว่าฟันผุเนี่ยเกิดจากอะไร ฟันคนเราแบ่งออกเป็น 3 ชั้น ชั้นนอกสุดเนี่ยจะเรียกว่าเคลือบฟัน
Enamel.
ภาษาอังกฤษตามนั้น สร้างจากแร่ธาตุต่างๆ ที่สำคัญคือแคลเซียมฟอสเฟต และก็ไฮดรอกไซด์รวมกันเป็นไฮดรอกซีแอปาไทต์แร่ธาตุที่แข็งแกร่งที่สุดในร่างกายแข็งแกร่งก็จริงแต่โดนกรดก็สลาย ทีนี้ในปากของเรามีแบคทีเรีย เวลาเรากินแป้งหรือน้ำตาลอะไรเงี้ย แบคทีเรียก็มาร่วมนั่งเจี๊ยะแล้วก็ปล่อยกรดออกมาอยู่ในปากของเราเนี่ย พอในช่องปากเป็นกรดมากไปเคลือบฟันชั้นนอกแร่ธาตุจะสลายเรียกว่าการ demineralize ทำให้แร่ธาตุมาอยู่ในน้ำลาย แต่ในสภาวะที่ช่องปากเป็นกลางแร่ธาตุในน้ำลายก็จะกลับมารวมร่างเรียกว่า remineralization เคลือบฟันจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ถ้าซ่อมตัวเองได้ฟันผุได้ไงหว่า อาการฟันผุนั้นมันเกิดจากความเป็นกรดบวกเวลาสมมติใน1วันเวลาทั้งหมดของคุณที่ผ่านมากินจุบกินจิบภาวะในปากนั้นเป็นกรดซะมากกว่าทำให้เคลือบฟันซ่อมตัวเองไม่ทันค่อยๆผุทีละนิดทีละวันทีละวันพอผ่านไปหลายเดือนก็ฟันผุเป็นสีดำแต่มีตัวช่วยปกป้องนั่นคือการแปรงฟัน เพราะยาสีฟันนั้นมีฟลูออไรด์ที่สามารถเข้าไปแทนที่ไฮดรอกไซด์กลายเป็นสารตัวใหม่ฟลูออราแอปาไทด์ทำให้เคลือบฟันพอจะทนต่อความเป็นกรดได้ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือเวลาแปรงฟันและตอนแปรงเสร็จเราชอบกลั้วน้ำกันที่กลั้วทิ้งไปฟลูออไรด์ทั้งนั้น ลองไปถามหมอหมอเขาจะแนะนำว่าควรจะแค่คายฟองเช็ดปากและปล่อยไว้ช่วงแรกแปรงแห้งอาจไม่คุ้นสักเท่าไหร่เริ่มจากกลั้วน้ำน้อยลงก่อนก็ได้จะให้ดีหายาสีฟันแปรงแห้งโดยเฉพาะมาลองใช้ Dentiste Max ออกแบบเพื่อการแปรงแห้ง สดชื่นมั่นใจหลังแปรง ฟันแข็งแรง เพราะว่ามีฟลูออไรด์1,500 ppm สามารถช่วย prevent tooth cavity นอกจากนั้นยังช่วยเรื่องกลิ่นปากที่ไม่ดี เพราะว่าแบคทีเรียในปากลดลง มีสารสกัดธรรมชาติถึง 14 อย่างเหมาะกับทุกคนโดยเฉพาะคนเดินทางผู้สูงอายุคนท้องกินจุบจิบกินหวานจัดฟันมีประชุมหรือธุระสำคัญ อยากให้ลองใช้ Dentiste Max แปรงแห้งกันดู หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ ร้านขายยา P&F และ online store ของ Dentiste